มาถึงจังหวัดราชบุรี เราจะไปเที่ยวไหนดี ต้องที่นี่ ตามมาดูครับ นำท่านผู้ชมไปดู ไปเที่ยว สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ ตอนนี้ก็เราก็ เดินทางด้วยรถยนต์นะฮะ สภาพของ ถนนก็ยังอยู่ใน เหมือนยุคเก่าๆนะฮะถนน ความกว้างสี่เมตรเป็นธรรมชาติอะไรที่ สวยงามนะฮะ เราต้องมองในแง่ศิลป์ มีหนองน้ำมีฝนตกมาน้ำท่วมแล้วก็ค่อยๆไป <laughs> นะครับก็ เราก็จะเดินทางไปที่ จุดหมายปลายทางก็คือที่สวนผึ้งนะฮะ แล้วก็ที่พักที่เราได้ จับจองไว้นะฮะก็คือ ฟ้าใสนะฮะ รีสอร์ทฟ้าใสนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปนะ มุ่งหน้าสู่ อำเภอสวนผึ้งนะฮะ ระหว่างข้างทางก็เป็นหมู่บ้าน นะฮะมันเป็นเนินเขา ก็สวยงาม ตอนนี้เราก็เข้ามาในเขตอำเภอสวนผึ้งนะฮะก็จะมีการประดับประดา ธงทิวนะครับตามรายทางนะครับเข้าไป ดูแล้วก็ โดยเฉพาะเรามาหน้าฝนก็จะ ป่าไม้เขียวชอุ่มนะฮะสวยงาม ตอนนี้เราก็มา จะเข้าที่พัก ฟ้าใสแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะฮะตอนนี้มีพื้นที่ รีสอร์ทเยอะแยะครับในในเขตนะครับอำเภอสวนผึ้งนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นไหล่เขาด้านซ้ายขวานะฮะก็จะมีนะครับ แล้วก็มีภูทัศน์ นะฮะทิวทัศน์สวยงามนะ นะครับก็นี่ก็คือรีสอร์ท ฟ้าใสนะฮะก็เป็นที่พักที่ทางทีมงานของเราก็ เข้ามาจองไว้แล้วก็จะมา ชมทิวทัศน์ นะครับความสวยงามของอำเภอสวนผึ้งนะฮะ โดยเฉพาะหน้าฝนตอนนี้ก็จะมีน้ำตกไหลลงมาจาก ไหล่เขาแล้วก็ลงมาที่บริเวณ ที่พักนะครับเป็นอะไรที่สวยงามนะฮะ เบิกบานใจนะครับเมืองไทยเรายังมีอะไรเยอะแยะที่เราจะ ไปดูและไปท่องเที่ยวนะครับเพื่อพักผ่อน นะจิตใจ จากการ ทำงานหนักในแต่ละวันฮะเสาร์อาทิตย์เราก็ไปได้นะครับ ดูนะครับก็มีน้ำไหลตามลำธารลงมาจากไหล่เขา ผ่านมาที่พักของ ที่เราอยู่กันนะฮะคือ บริเวณรีสอร์ทนะฮะ สองฝั่งของคลองน้ำตัวนี้ก็จะมีรีสอร์ท ให้กับ ท่านผู้ที่มาเที่ยวในอำเภอสวนผึ้งได้ พักนะครับ เยอะแยะนะครับ ก็ ท่านใดที่ว่างนะฮะมีเวลาก็มาพักผ่อนกันนะครับ อ่าก็ ก็มีนะครับ ทิวทัศน์สวยงาม มีน้ำตกไหลให้เราดู เป็นอะไรที่อิ่มอกอิ่มใจเมื่อยามที่เราอยากพักผ่อนนะฮะ บรรยากาศดีนะตกกลางคืนมาเสียง นกเสียงกาก็ แว่วเข้ามา เข้าหูเรานะก็เป็นอะไรที่ ชิวๆ <laughs> นะ คือเรามาดูนะฮะนี่คือรีสอร์ท ฟ้าใสที่พวกเรามาพักนะครับก็เป็นรีสอร์ทใหญ่ในอำเภอสวนผึ้งนะครับก็ ดูนะครับก็สวยงามนะฮะ ภูไหล่เขามีน้ำตกไหลลงมาจากภูเขานะ เป็นอะไรที่สวยงาม เป็นธรรมชาติที่หาดูได้ยากนะครับ โดยเฉพาะหน้าฝนนะฮะ หน้าฝนก็จะ สวยงามยิ่งนักนะฮะตามที่เราได้เห็นกัน ได้ชมกันอยู่ในขณะนี้นะครับก็ ขอฝากพี่น้องนะฮะชาวไทยทุกท่านครับเที่ยวบ้านเราดีกว่าสวนผึ้งราชบุรี